สวัสดีครับ มาฮอดแพแล้วครับมื้อนี้ครับผม กับหลานๆครับผม มื้อนี้มาเล่นแพนำครอบครัว ไปเล่นไสไปเลยครับมื้อสุดท้ายแล้วเงินเบิดเลยมาเล่นนำเพิ่น <laughs> ใหญ่เพิ่นพามา เมื่อยทุกคนแล้วมาเล่นน้ำนี่เพิ่มพลังก่อน มีลูกชิ้น ปลาเผาแล้วก็สั่งส้มตำอยู่ มาเด้อครับ มามวนนำกันครับผม มีเรือแบบเขาเจ้าพาแบบ ไปข้างนอกพร้อม แพมื้อนี้ แปดร้อยครับผม เห็นน้องเต้นเนี่ยเฮ้ย อาเต้น นานเห็นว่ามันงัดทางงัดละที่นี่
ตาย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 
ยิ้มยิ้มแน่ยิ้มแน่นะ
เบิ้งเบิ้ง
เว้ยตายิ้มหวานเนี่ย
ยิ้มหวานนะ ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานนะยิ้มหวานอุ้ยถ้ากินไม่ได้นี่นะเตะออก
เอายิ้มหวานอีกยิ้มหวานอีกลุลุงอาจจะพาไปเรียนยิ้มหวานยิ้มหวานมาแล้ว ยิ้มหวานมาเลย อย่าเร็วลุงลุงอาจจะพาไปเรียน นี่ น้องแอมโอน พูนไป ตัวไหนมันบีดเดอร์ เนี่ยผมสร้างตัวตาม <laughs> ม่วนครับวันครอบครัว มันโดนมาเรียนเทีย หลานหลานสาวไอ้อาร์ตกับมาครับมาแต่สงขลา เดี๋ยวมาอีกแพ้หนึ่ง มานํกันครับ คือ ต้องเช่าสองแพเพราะว่ามาหลายคนแพเดียวบ่ได้มันจะจม แม่นอยู่ดอก พี่สาวมาแต่กรุงเทพครับผมกับแฟน กาฬสินธุ์บ่ได้หรอเย้ย บ่ต้องซนก็ได้ บาดคือเข้มแต่เนาะ น้องคออ่อนดิ บรรยากาศนี่อันนี้ป้าน้อย
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับต้นน้ำเออ
อืม
คนลาวยกมือหน่อย
คนลาวบ่นี่
ใช่คนประเทศลาวลูกครึ่งประเทศลาวไทยเออโอเค
อืม เนี่ยผมมวนๆที่นี่มาแล้วสองแพ
โอเค
ตาม อืมม่วนคัก เออไปพวกนี้ บรรยากาศม่วนหลาย ผู้สาวกำลังมาครับเต็มที่แล้ว เอียดก็เริ่มได้ที่เริ่มตัวน้ำแล้วลานก็เริ่มง้อมแล้ว ลูกชิ้นบ่ครับ มาสั่งลูกชิ้นมาสองร้อย นี่สองร้อยได้หลายหลายครับ ถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยอาจจะห้าร้อยก็ได้
พี่เอาพี่ว่ะเอาไหม
เดี๋ยวลานสาวจะลงน้ำแล้ว
เอาไหมลูกชิ้นนี่ ดาวเอาไหมลูกชิ้น เปลี่ยนอันเปลี่ยนเป็นอัน
ครับผม ไออาร์ตเริ่มอยากไปแพ้พุ่นแล้ว <laughs> แม่นอยู่ลุง ทางพุ่นคือเป็นตะเบิงแท้
ป้าน้อยเมื่อกี้หนูฉีกกินหัวมันนะ ไม่เป็นไรค่ะ แพรเอาไปให้ เอาเอาขนมมาให้ เอาเอาเอา โอ้ยเนาะ
ขออนุญาตตั้งกล้องครับผม แดมดีดีทางพุ่น สู้ไหมผู้ทีมงานผู้เบามาเบิ่งก่อนผู้สาวเองจะจัดผู้เบาให้
เอาตา
บ้านซื้อลูกศิลมาเมื่อกี้นี่ แซ่บแซ่บลูกศิล
หลาย หลาย
ทางนี้เบิดละบ่ อืม
เรามันโค
ได้ผลไม้เลยว่ะ
เอาเรียกับยิ้มได้ด้านนี่
เห็นหน้าไม่เมื่อยก็คือหิวข้าวแล้ว บ่ว่าแต่ผู้ใหญ่บ่ว่าแต่เด็กน้อย <laughs> คือจุ่มน้ำ <laughs> คือจุ่มน้ำพร้อม จุ่มน้ำพร้อมเมื่อกี้นี่รสชาติไปเบิดแล้ว <laughs> เอาโอ้ย ไอ้มันอิ่มทุกคน มื้อนี้แบบ ราคาแพงพิเศษมากเลยครับผมแปดร้อยครับผมเมาทั้งวัน ปกติอาดมานี่สามร้อยครับมื้อนี้มันเป็นหน้าเทศกาลครับ นี่เขาเจ้าก็มาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ บ่ายสามแล้ว
เอาเข้าไปสามเลย
บ่ายสามครึ่งแล้ว
อะไรอะไรแพลว ลื่นนะ
อยากเรียนน้ำอยู่น้ำทาลื่น <laughs> ไอ้น้ำทาตกน้ำตามนักบาท <laughs> เออ
อะไรวะนะ
เอาเสียสู้สีไปก่อน
เดี๋ยวหนูนั่งตรงนี้ก่อน อยากกับ อันฟังทางกล้องอันขอขอน้ำที่แก้วแน่มีแป๊บ
น้ำบ่ครับเดี๋ยวจัดให้ครับ
ก็ตกแอลกอฮอล์เด้อ
เอากินได้พร้อมบ่
เอากินได้กินได้ ลูกหลานหลายบัดนี้เขาก็สิบ่อยาก
เอายังเกาะที่บ่
สาวว่าเขาเห็นลูกหลานหลายบ่
เอาเมื่อนแล้ว
เออเขาเมื่อนแล้ว เขาเห็นลูกหลานหลายโอ้เปล่าดอก
วันนี้บ่ตับก็สว่างดูร่วมมือ เอาผสมโคกบ่
โอ้ยว่าเอาเราเด้อค่ะ
ย่อยัง
เอาน้ำเปล่าก็ได้น้ำอะไรก็ได้ แบบจะมีความ อ่ะชนด้วย
ลูกไม่เกี่ยวลูกเมียแล้ว
เฮ้ยแม่บอกเอารถสักมันเดินแล้ว ก็หลับ
หลายอีหลีครับ เต็มแพ สองแพเลยนะครับผม ไอเฮียนเดียวกันเฮียนป่าครับเฮียน หน้ากับเฮียนผมมานี่คือแพเดียวแพจมเนี่ยแต่ขนาดนี้มาเนี่ยยังจมอ่ะใครมานั่งไงแพเดียวกันนี่จมเข้าก็นี่
โอ้ยไปเลยไป
โอ้ยโดนทำไมเบียดไม่แน่ล่ะ ปีน เสียใจเด้อปีนยากเด้ออีน้องดาวนั่งยังไง โดดน่ะระวังมันต้นไม้เด้อระวังต้นไม้เด้อโดดน่ะ มันมัน เบิ่งมันลอยมานี่มันกิน มันใกล้สิแล้วหรอมันลอยเข้ามาไอ้เข้ามาเบิ่งใกล้ๆกัน มันตานบ่เมื่อกัน แต่ว่าที่จมน้ำมันไปเลยน้ำมู
อย่างเลยครับ
นอนน่ะเด้เนี่ยเมื่อยเด้นี่
แม่ได้ว่าไปเล่นน้ำมูผลจะมาเล่นที่นี่มันสิหลับจมน้ำ ลอยมาอยู่รอดปีในตาบ่หมด ย้ำโดดเบิ่งต้นไม้ความสินอกไม้ ให้ระวังมันจมน้ำมันเดี๋ยวไม่เห็นได้นั่น
เอาอย่ามีไปใส่
นั่นเด้
หัวบ่ ตัวจนห่วงยางหัวหัว หัวเลยห่วงยาง
มันตามต้นไม้
เอาไปขึ้นนะเจ้าไปขึ้นนะเจ้า เอาไปขึ้นจังใด
เราไว้นี่แหละเขาเจะจะมาหาเก็บเอาหรือไม่เสียล่ะ
ไอ้หมดหมดไปเก็บไว้ไปเก็บไว้
เอาขึ้นไปนี่แหละเขาเจะจะมาเก็บเอาดอก
เอาบ่ได้เสียบ่ได้ว่าเป็นหยังเขาจะบอก
จะมาหาหยังเขาเจะจะไปสูบเอาตัว ยายยายลูกเอาไว้นี่เอามาดิเขาเจ้าจะมาหาเขาเจ้าจะมาเก็บเขาเจ้าจะมาทำความสะอาดของเขาเจ้าตัวแม่เขาเจ้า เอาไว้นี่จะไปเก็บของเขาเจ้าเจ้าจะไปสอบเอาดอก
น้ำเล่นมาเล่นน้ำแข็ง
มีห่วงยางแล้ว
ใส่ละเด็กประเด็นทำไม
โดด
ของไปใหญ่ของเขาเจ้าแม่เขาเจ้าจะมาหาเก็บเอา
ไปพี่
เจ้าไปสูบลมเขาเจ้านี่หามันก็กินที่เราตัว
ยังยาง เอา